มาดเน จาเริญพรผู้ลอทา โยมศรัทธาพรมนั่งไม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยน้องแม่ในเม นี่โปรด งับปากหามงับดัง ดังงับดัง มีแต่ผู้ใหญ่ๆอุ้มลงนี่บ่มีผู้อุ้มสั่นแขนเด้อ โอ้ยน้อแม่จังว่าต่อจากนี้ขอประกาศรายงานตนแบ่งก่อนเด้อ เน่ง น้อยมแม่ น้อยม พอให้ทุกคนรู้จักจันผู้สิมาแสดงแหลมเน่ง โยมแม่เอ้ย อย่าแน่ โอ้ยน้าแม่นี่ละเด้อจานสำรอง ผู้ตายว่าไม่หลงบอกซื้อหรอจริงนี่ ว่าสิบ่บวกจะได้จะหลุยไปว่าสำรองพนะ สามตอนนั้นแม่น้องมุอยู่หนทางบ่ได้ยินน้ำเมาดอกน้าแม่น้อง โอ้ยน้าแม่นี่ละเด้อจานสำรองแท้บ่ปลอมแปลงแม่แต่น้อย แม่ใหญ่เอ้ยสำรองจริงดอกซื้อคอยแต่เริ่มขังดอกก่อนมา หนึ่งซื้อสำรองดอกจ้าย่อมาจากจอสร หนึ่ง จอสรย่อมาจากจานสำรองมาแม่นจอสร หนึ่ง โอ้ยน้อแม่สำรองเด้อน้ำคอยแต่เดิมที่พ่อแม่แต่งแม่ใหญ่ หนึ่ง จานสำรองคนผิวเนื้อดำแดงบอกแกงแกงรอดดอกคอยบ่อำเอิงดอกหนึ่งสอง เออเออ เหยียบมันขึ้นบ่ได้ใช่ไหม โอ้ยน้อแม่การเทศเสียงน้อพี่น้องมาชิมมาพ่อปั่นกลางเสียงบ่ จาง สั่งบ่ใส่กะแต่ว่าพอฟังได้ ท่านโยมพ่อโยมแม่บ้านโคกกลางโคกกลางไงบ่ละพ่อ โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อกันเป็นพี่น้องบ้านโคกกลางสนใจ ให้จำไว้ทางนี้ ขันโยมชอบของดี เห็นทางนี้สิพา เที่ยว โอ้ยพ่อสวย แม่สวย แม่บ่สวยเอ้ย จ๋าเนี่ย เออ น้อแม่น้อเทศ นี่ งานนี้สลึงบาทจานสำรองบ่ขอเกี่ยว มาซอยบุญซอยงานกันยังบ่าอย่าจะเอาเลี้ยงเงินเลี้ยงทองเด้อพวกข้าอยากให้มาเนาะพอสวยเนาะ มาบ้านเฮาอีพอแล้วว่าบ่ต้องเอายามมาเด้ออาจารย์เด้อแล้วว่าแม่ เอาบ่เอามาจังได๋อีพอหาลังเทียได้สิบได้ห้าก็พอได้ใช้ยามตัววางสิดอก เอาความหมายแล้วเพราะว่าอย่าจะเอาหน่วยน้อยมานะว่า เอาหน่วยใหญ่ๆมาก็มาบ้านโคกกลางบ้านใหญ่สามหมู่บ้านพุ่นเนาะพ่อเนาะแม่นบ่อือ เออว่าเอาบักใหญ่ๆมาโลดเด้อว่าซั่นก็บ่แม่นเอาแต่ยามมาได้พอ บ่แล้วย่านมันบ่พ่อเมียบ้านก็เอากระเป๋ามานำบ่ได้ลองเบิ่ง ให้มันเต็มเด้อพอ โอ้ยจังหวัดเทศมือนี่ ไอ้เนาะหาซื้อเจ้าภาพเพิ่นเบิ่งสักก่อนเดี๋ยวจะประกาศให้เนาะ คุณพ่อนิคมแม่ลำปาง พ่อสุวิทย์แม่ชวีแม่ประกวดพ่อสมดีเอ้ยใส่หลายอยู่นี่จ๋าเนี่ยเปียง เอ้ เงี้สิบบาทจานสำรองกะบอกเกี่ยว เด้อแม่ประกวดเด้อ เออมาซอยบุญซอยงานกะมาซอยก็คือซอยเนาะขนมข้าวต้มหมากข้าวหมากพริกหมากหมากกล้วยอ้อยซอยปีบ่ให้ก็บ่เป็นหยังว่าจะถวายหลวงพ่อบ้านเฮาก็ได้เด้อแม่นบ่พอสวย แต่ว่าเงินใช้ยามไปแน่ อ้าวจังหวัดเทศมือเองพ่อหนูแดงแม่ประสงค์ พ่อประเสริฐแม่นุช จิราเอ้ย ใจมันกันนะ ห้าสิบบาทก็ไม่เกี่ยว นะจ๊ะ นะฮะ น้อแม่น้องขอ อย่างเดียวว่าจะมีน้อแบ่ง ร้อยโอ้ยขาดซะนอลิ้นนี่เนาะสำรังคอย หนึ่ง เมื่อย บ่เป็น แล้วลันนา ศาสตร์หา อยู่ ยเอ็น้อยน้อมผู้ฟังเทศเป็นผู้ใดนี่แม่ประกวดติ อุ้ยมาผู้ดีผู้งาม โอ้ยตายตาย เอาขึ้นนะ ปาด จักว่างามว่างามแล้วขนาดอันปะเป๋าตั้งบ่อยู่เลยเว้ย แม่เอ้ยให้ได้บุญกุศลได้หลายได้แม่เด้อให้บุญมาบารมีส่งไปถึงอีพ่ออีแม่ของเฮาผู้ล้มหายตายจาก แม่ประกวด จ๋าเนี่ย เจ้าก็บ่บอกพ่อสมดีมานำแน่ใช่ละพ่อสมดีเด้ พ่อสมดี แล้วเป็นอย่างไรเป็นพ่อบ้านก็รอสมัยเมียออกหน้าเจ้าเจ้าจะให้เกินยังก็รอแต่พอยิ่งจะ เนาะพ่อเนาะ มาเด้อพ่อเด้อผู้นั้นแน่ผู้นี้เนี่ยซื้อลูกซื้อหลานบักอย่างหลายเด้ออยู่เนี่ยก็ได้แต่ว่ามีผู้เดียวแม่ประกวดโอ้ย เอา ฟังเทศฟังธรรมต่ออีเมคันบ่บอกก็บ่ได้หัวเนาะพ่อเนาะ คันบ่มีผัวเด้ อยู่ผู้เดียว อย่าจะไปคิดไกลหลาย บาดเน่ โอ้ยนี่ละน้อเพิ่นจังว่า ไม่มันแก่เกินหลว จัวจะเกินองค์พระเพิ่นว่ามาแต่ปางเจ มเนียง นั่นที่ยากเอ้ยปีแก่กันเกลือกล้วยกล้วยเก่าเล็กแก่เกินขาดสาดมอนเกินเสียกอมกระป๋อมแง เสียเดือน แล้ว หนึ่ง โลกพอเอ้ยกระดันเกินแผ่นแผ่นคือแผ่นเกินกระจุก มายานตกนรกมาสั่งสอนดอกคนเฒ่า นี่ละเนาะเพิ่นว่าควายเกินเข้าเปียเกินเจ้า เปียดโบราณเนาะบ้านเฒ่าแก่ ลา ลูกเล่นพ่อลูกเล่นแม่พ่อปานปอมเล่นแย่พ่อปานแค่ดอกเล่นน้อง หนึ่ง นั่นที่ยาเอ โอ้ หนึ่ง พ่อให้คนพ่ออยากกองให้ปีป่าได้ยินน้ำกำเอ้ยนอนอกกำโพดว่าเหม็นปานกำ กำหยังละพ่อ นี่บอกใครแน่ กำหยังกะช่างมัน ลาคำเอ้ยพ่อไม่เว้าทางดีโลกประโตทางไง อย่าไก่หมาอย่าไก่แมว อายไปงอดเป็ดไก่ สั่งโลกใส่ได้นอนตั้งแม่นเอาตั้งแต่ใจ อยากเข้าวัดตั้งแต่น้อยบ่อายเท่าผู้เกิด หากินคนเลยน้องหากินคนเลยน้อง บ่อยากปล่อยให้ได้วางปล่อยได้น้องนั่นที่ยาเอ้ยลูกบ่ภาษา ห้องวัดว่าลูกบ่ กูนอปวดปวดหัว หนึ่ง นั่นที่ยาเอ้ยเพิ่นยังบาก ไม่มากเงาล้อมหัวหรือสิเพียงขนำนา ลาคำเอ้ยอันบิดามารดาจะต้องเกินดอกโบดหน่อย เมืองเป็นอย่างบางห้อยมากับห้อยสาง โยตามทาง ห้อยใดไง ลาคำเอ้ยเจ้านั้นเปรียบดังไม้ไผ่อ่อน เออเจ้านั้นเปรียบดังไม้ไผ่ลำที่มัน อ่อนด้วนสันกระดงกระบอกแข็งเปิ้นยังว่าแห้งเด็กน้อยบ่สมเมียงดอกคนใหญ่ ไม่ไผ่อ่อนสวยได้แค่ตอกมัดเข่าอย่ามาว่าว่าเจ้าของ นั่นที่ยาเอ้ยโลกจะเบามักย้อนเสือคำโพโพเล่าตาย ลาวว่าทำแนวใดดอกโพอย่าไปเบา เกิดเป็นวันเธอขันเข่าไปวัดบ้าน จนว่าคำหนึ่ง เวียกว่างานการบ่ทำสารกาตากะบ่แล้วโอ้ยเที่ยวเข้าแต่วัดว่า หนึ่ง ลาคำเอ้ยจังมาในมือเนี่ย โลกคำเอ้ยเจ้าจะเบาเก้าตัน เสียคำโพก็เล่าตายเด้อลันลา เล่าว่าทำแนวใดดอกบัวจะไปเบาเวน เพื่อนกลับมาบ้านแล้วสารกะตากะบ่แล้วเที่ยวเข้าแต่บัดบ้า ซาอย่างน้อคุ้มคุ้มไต พากันลังไปวัด โหยดอกนอพอสวยน้อง คุ้มไตลังไปวัดเจ้าบ่ เพื่อนอยากรับเศษพระ จังคอยไป สวรรค์ เมง ลาคำเอ้ยย้ำไปนั่งประนมมือเจ้าคือบ่ขี้คานกันฟังเทศนั้นนั้นสั่งมายันปวดขาคอ น้อคำน้อเจ้านั้นหูจากบ่ รบกับพระเข้าบ้าน ยาวันเพิ่นกะไม่ หนึ่ง เว้ากาพระนั้นต้องใส่มีขับหรือมีผมเนี่ย ทั้งประนมมือนบกันหมอบข้านจานอม ได้เยินเอากะมีพร้อมนะ ลาคำเอ้ย อันบ่เตียงน้อ น้อผา หนึ่ง ลูกพ่อเอ้ยคิดอยากนั่งก็ได้นั่งคิดอยากนอนก็ได้นอนบ่อนตกยากใครสิไปยุ่งเรื่องอีหยัง ฟังภาษาลูกลาอย่าไปตากแดดผิวสิแผด หนังสิไหม ให้นอน ข้างดอกอยู่เฮียน โลกจะเปลี่ยนโลกจะดื่ม จงเสือคำบิดามันดากันเมาจ่าเว้าเจ้าอย่าเลือนเก็บเด็บเพียงตั้งแต่ลูกคนเนือนเขากะนมดอกจังเจ้าเขากะนมน้อซ้ำเจ้าเขากะสั่งตั้งแต่งาน หนึ่ง ลาคำเอ้ยพ่อยนางน้อโยบาน สมกับป้าลูกใจเดียวไปเจียวอย่างน้ำทางวัดยาสบไป เศร้า ไว้ ไปเมื่อไหร่กะว่าลา รอเวลา อีกสัก คน หนึ่งนั่นที่ยาเอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกยังอ่อน จะเลื่อนคำพ่อแม่เว้าเพียสิเข้า หาสิลูก เพียสิเข้าหาสิลุงโอ้ย น้อย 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 โอ้ยจะมาเมียเด้ ว่ามันเบาหวานสิขึ้นจะว่า เริ่มถามมวนบ่แม่ โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทางอีแม่ทางคนทางมวนบ่จ้า โอ้ยบ่มวนจะได้ก่อนหากินข่อยเนาะเนาะ